ออกมานะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปยืนเบิ้งบ่มีแนวบังนะอย่าไปเบิ้ง
สวัสดีผู้ที่ติดตาม ช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสาน
บ่แม่นบังไฟหางนะครับ
เด้อพี่น้องเด้อ
ถอยเข้ามาถอยเข้ามาครับ
ตอนนี้บั้งไฟตะไล10ล้าน
เรามีมาตรการเรื่องความปลอดภัยนะครับ
กำลัง
ตั้งแต่
เข้า
ประกาศของเทศบาลแล้วนะครับธงแดงนะครับให้สังเกตธงที่เป็นสีแดงนะครับถ้าท่านล้ำเข้าไปนะครับ
สู่ฐานจุดพี่น้อง เป็นบั้งไฟตะไล 10ล้านบั้งแรกของปีนี้เนาะพี่น้องเนาะพอมีอยู่บั้งหนึ่ง
ล้ำเส้นเข้าไปแล้วพอเกิดอุบัติเหตุเกิดความเสียหายต่อ
บั้ง10 ล้านแล้วก็บั้ง 20ล้าน บั้ง 2 ล้านจุดไปแล้ว2บั้งพี่น้อง
ชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะครับ
ตอนนี้รถกำลัง
ทางผู้จัดทางเทศบาลจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เข้ามาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ
ขอให้เคารพกติกา
เนาะพี่น้องเนาะว่าตอนนี้คนนี่โอ้มหา
ตามประกาศของทางเทศบาล
ขึ้นมหาชนคนหลายเลยพี่น้อง
ตำบลกุดว่าด้วยนะครับ ขอความ
ครับพี่น้องบั้งไฟตะไล10ล้านของค่ายบักอร่อยหอมเนาะสมกิ่งทอง
ทองแอนหมักอร่อยหอมครับ
อันนี้บอกอร่อยหอมใส่เบิ่งก่อนนะ
อันนี้ครับหมักอร่อยละครับ
บักอร่อยหอมพี่น้อง
โลโก้ครับผม
กับสมกิ่งทอง
บริเวณต้นยางพาราสวนยางพารานะครับให้
บั้งไฟตะไล10 ล้านกำลังเคลื่อนเข้าสู่ฐานนะครับเด้อ
ตัวออกมานะครับ ถ้าท่านไม่ออก
เป็นบั้งไฟตะไล10ล้าน
จะไม่จุด
เราจะไม่ทำการจุดบั้งไฟ10
ใหญ่กว่า2 ล้านพี่น้อง
ล้านนะครับ
ใหญ่กว่า 2ล้าน2ล้านจุดไปแล้ว2บั้งพี่น้องอันนี้บั้ง10 ล้าน
ชีวิตและทรัพย์สินของท่านผู้ชมทุกคนนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ
ของสมกิ่งทองนะครับเนาะ บั้งไฟตะไล10ล้านสมกิ่งทองพี่น้องกำลังเคลื่อนเข้าไป
ทางเพื่อเอากลับคืน กันบ่อย
ใหญ่ของใหญ่พี่น้องของใหญ่เข้าไปแล้ว
กันบ่เคลื่อนออกมา อย่าไปนั่งเบิ้งแบบบ่มีแนวบังนะครับมา
ของใหญ่เลยพี่น้อง สังเกตเบิ่งบั้งเลยพี่น้องใหญ่บ่ใหญ่
ขอความกรุณานะครับ
ใหญ่กว่า2ล้านพี่น้อง
สร้างเพิ่นกับบ่มั่นใจครับ
10ล้านกำลังเคลื่อนเข้าพี่น้อง
ปันใดเด้
โอ้ใหญ่เลยพี่น้องใส่รถเงียบ
ถอยมาครับถอยมา
เป็นรถ6ล้อพี่น้อง
แลนเพราะยางเพราะคือจื้อกะจะ อย่าอยากไปเบิ้งไฟ
เคลื่อนมหาชนนี่คนนี่หลายเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ให้ถอยมา
ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะคนหลายเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ผู้เฮ็ดยังแลนหนีอยู่เด้ครับ ยางพ่อจื้อจ้าจ้า ยังจูงกันเข้าไปอยู่
ครับพี่น้องบั้งไฟตะไล10 ล้าน
ได้ความยืนยันมาจาก
ของค่ายสมกิ่งทองมักอร่อยหอมพี่น้อง
ท่านผู้ชมไม่ขยับออก
กำลังเคลื่อนเข้าสู่ฐานจุดแล้วพี่น้องเด้อ
เราจะไม่ทำการจุดตั้งนี้นะครับ
บั้งใหญ่พี่น้องบั้งใหญ่ใหญ่เลยพี่น้อง
ขอความร่วมมือนะครับขยับตัว
เพราะว่า 2บั้งแรกเป็นบั้งไฟ2ล้านพี่น้อง
เขตพรมแดงด้วย
อันนี้เป็นบั้งไฟ10ล้านพี่น้องโอ้ทอน่าจะเป็นทอ8พี่น้อง รุ่นบักใหญ่เลยพี่น้องรถเหียบแก่ไปพี่น้อง สังเกตแต่รถเหียบรถพี่น้องบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ รถเหียบ6ล้อโอ้ย10ล้อพี่น้อง6ล้อหรือ10ล้อ6ล้อใหญ่พี่น้อง6ล้อใหญ่6ล้อยาว
ขยับออก
กำลังเคลื่อนเข้าฐานพี่น้อง
ด้วยนะครับ
สมกิ่งทองหมากอร่อยหอม
ถ้าไม่ขยับก่อนนะครับช่างบั้งไฟบอกว่า บั้งนี้ไม่จุดนะครับอันตรายนะครับ
ของไงพี่น้องของไงว่าที่เป็นยังไง เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งตอนยกเอาลงเนาะพี่น้องเนาะ ครับตอนนี้บั้งไฟ ตะไล10ล้านกำลังสีเอาลงทูสารจุดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นของไงพี่น้องของไง อาจจะเป็นท่อแปดท่อแปดนาะครับเนาะครับผม เป็นท่อแปดพี่น้องโอ้ใหญ่ใหญ่
8 นิ้วเส้นความครับยาว
หนึ่งเดียวในโลกพี่น้องแล้วก็หนึ่งเดียวในจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องเลย เทศบาลตำบลกุดว่า ของใหญ่เลยพี่น้อง
ถอยเด้อถอยเด้อระวัง
ใส่เหียบยกเลยพี่น้องคนน่ะ เบิ่งบังโลพี่น้องขนาดบังโอ้ คนนี่ยกบ่ขึ้นหรอกครับแต่เหียบอย่างเดียวพี่น้อง เบิ่งบังบ่พี่น้องใหญ่เลย ขนาดกงนี่บ่พี่น้อง กงนี่ประมาณ30เซนพี่น้องกงนี่ประมาณ30เซนแต่พอกง แล้วก็บังอีกพี่น้อง ของใหญ่พี่น้องเอ้ย สื่อมวลชนนี่หลายครับพี่น้องกันเลยครับผม สื่อมวลชนทุกช่องทุกแขนงทุก อันนี้โอ้หลายครับพี่น้องคนนะ บังไฟ10 ล้าน สมกิ่งทองบวกหมากอร่อยหอมพี่น้องปีนี้บังไฟ20 ล้านเป็นของสีสังแดงเด้อพี่น้องเด้อบังต่อไป เดี๋ยวถ้าติดตามตอนจุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องตอนนี้คนนี่โอ้ยหลายอีหลีพี่น้องอยากให้มาเห็น
เล็กๆไม่
ใหญ่ๆซุ้มกิ่งทอง
ทุกพื้นที่พี่น้องคนเต็ม บังไฟตะไล10 ล้าน
เส้นผ่าศูนย์กลาง
ประจำปี
8.5 นิ้ว
ถอยออกมาเด้อครับ
2566
ความยาว
ค่าย
6 เมตรนะครับ
สมกิ่งทอง
ถอยออกมา
เพราะฉะนั้นคนที่ล้ำ
บักอร่อยหอมพี่น้อง กำลังที่ทำการจุด
ธงแดงเข้าไปนะครับ ขอความกรุณา
เป็นบังไฟที่ใหญ่
หาหมองกำบังแน่
นี้ไม่รับประกันคุณภาพ
หนึ่งเดียวในโลกพี่น้อง
ครับผม
เพราะว่าท่านผู้ชมที่เข้าไปใกล้
คณะกรรมการพร้อมนะครับ
ก็ขอให้ขยับ
ผู้ใดก็อยากรอเบิง
ไม่เห็นธงไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
กับ
ตอนนี้
บังสุดท้ายก็เป็นบังไฮไลท์พี่น้อง20
ท่านบังหมด
ล้านอันนี้บัง10 ล้านพี่น้อง
ผมหมดทุกอย่างนะครับ
ของเทศบาลตำบลกุดว่า
ไม่เห็นอะไรเลย
ครับก็ไม่ว่ากันเราจะดูที่จอมอนิเตอร์
พี่น้องเลย ของพี่น้องไทยจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาพี่น้อง
ถ้าท่านพร้อม
วัฒนธรรมผู้ไทยพี่น้องเลย
ให้ใครยกธงให้ สักครู่
กำลังที่ เตรียมการจุด
ขณะนี้นะครับกำลังเตรียมความพร้อม
เบิ่งคนรอพี่น้อง
สำหรับบั้งไฟ10 ล้าน
หลายหลายคนนี่พี่น้อง
อีกไม่นานนะครับเราจะทำการจุด
ผู้ใดเคยเห็นคนหลายมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
งานบั้งไฟตะไลล้านนี่สุดยอดเลยพี่น้องแดดวันไหนกับบ่วันพี่น้องวันน่ะทุกเต็มทุกพื้นที่พี่น้องโอ้ยคนเนี่ย
ทำมาตั้งนานขอถ่ายรูปหน่อยแป๊บนึงนะครับ ให้ถ่ายรูปก่อน
อย่างนี้นะครับขันอยากเบิ้งของใหญ่ให้มาคุณบ่าเด้อ
อยู่ในโฮมไม้โฮม ไหลก็มีแต่คน
สุปี
มีแต่แนวใหญ่ๆ
พี่น้องเลย
มีของใหญ่ให้เบิ้ง
ปีหน้าใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าเก่าปีหน้า
ใหญ่แต่ว่าสีเหี่ยวลงบ่ฮะ
โว้ยบ่แม่นแล้วเนาะ
ใหญ่ใหญ่บ่แข็งบ่นะ
บังนี้เป็น น้องรองครับ พี่ใหญ่ยังไม่มานะครับ
อันนี้พี่รอง
ผู้สาวกำลังปิดหูนะครับ
เริ่มแล้วพี่น้องจุดแล้วครับบั้งไฟตะไล10 ล้าน
ตีนทิ้นไว้ด้วย
สุมกิ่งทองบวกหมักอร่อยหอมพี่น้อง
นะครับ
อ้าวยืน
วิ่งมาแล้วนะครับ
กำลังจะขึ้นพี่น้อง
วิ่งเข้าบังเกอร์แล้วนะครับ
ที่นี่เลยพี่น้องบั้งไฟตะไล10 ล้านปีนี้พี่น้องโอ้โห ซื้อคิงนิ่งพี่น้องเป็นยังไงว่าล่มกลางบ่ ถ้าล่มบ่กลางแล้วเป็นเรื่องเลยพี่น้องตอนนี้บั้งไฟตรงกับหม่องคนเบิ่งหลายหลายพี่น้อง ข้างล่างนี่คนเบิ่งหลายพี่น้อง
เลยโอเค
มาเบิ่งว่าล่มที่กลางบ่พี่น้อง ท่อแปดพี่น้องท่อแปด ล่ม
ลมกลาง
ล่มกลางสมบูรณ์พี่น้องโอ้ สุดยอด
สองร่มนะครับแต่ให้ดูว่า
บั้งไฟตะไล 10 ล้านซุปกินทองอ่านหมากอร่อยหอมครับขอเสียงตบมืออีกครั้งด้วยครับ
สุดยอดพี่น้อง เบิ่งควันลงพี่น้องโอ้ยสุดยอดพี่น้องอลังการขนาดเลย
โอ้โห และแล้วก็
เอาไปลงเอาไปลงรถ
ติดลม
กลางกระซ้างเอานายก
สมบูรณ์
ลอยมาลงลงพี่น้อง
ไปลง ก่อน
ค่ายบักอร่อยหอมบวกซุ้มกิ่งทองพี่น้อง ปีนี้รับ ไว้วางใจ
อย่างสวยงามแล้วก็ลงอย่างสวยงาม
แล้วก็เหลืออีกบังไฟบังหนึ่งนะพี่น้องเด้อบัง10 ล้าน จุดไปแล้วเหลือบัง20 ล้านไงกว่านี้พี่น้อง
สมบูรณ์
ของค่ายสิทธิ์ช่างแดงพี่น้องโอ้โห
10 ล้านของเรา
สุดยอด
ซุ้มกินทองแอนหมากอร่อยหอมท่านนายกไข่มุกบอกว่า
ลงมาปิวมาร้อนๆปิวมาร้อนๆเลยพี่น้องอยู่นิ่งๆติดลมพี่น้องโอ้ยใหญ่เลยพี่น้อง
ลงไปแล้วนะครับแต่ความกดดันตอนนี้ไปลงอยู่ที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านสุภสิทธิ์กอเจริญยศครับตอนนี้ผมดูแล้วก็ บสวงอยู่
หลายเลยพี่น้อง
ครับผมครับผม
ครับตอนนี้ท่านพ่อเมืองของเราลุ้นหนักนะครับลุ้นหนัก
โอเคโอเค
เพราะว่าของท่านเป็น20 ล้านนะครับ
เหลืออีกบังหนึ่งพี่น้องบังให้ไล่
ขึ้นไปแล้วนะครับโล่งไปแล้วนะครับ ยังไม่ลงนะครับตอนนี้ยังไม่ลง
ลอยลงลงอยู่พี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็
ขอเสียงปรบมือให้กับซุ้มกิ่งทองแอนหมักอร่อยหอมครับ
ฝากพี่น้อง กดติดตาม ช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อ
10 ล้านของเรานะครับมีที่เดียวในโลก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บักหลาหลายๆแน่
ขึ้นอย่างสวยงามแล้วก็ร่มกลางสมบูรณ์แบบ
สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ให้พี่น้อง เบิ่งต่อไปพี่น้อง
ครับลำดับต่อไปบั้งไฟตะไลแสนนะครับเข้าเลยนะครับ
เบิ่งมาดูพี่น้องพุ่นนะ ขนาดลมนี่บ่โอ้
ลำดับตอนเช้าที่เลื่อนไปจุดนะครับเป็นสวรรค์บ้านนา
ระดับมุงเฮือนได้บ่ละพี่น้องใหญ่เลยปิวลงละพี่น้อง
สวรรค์บ้านนาเข้าก่อนเลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้พ้อกันบั้งไฟตะไล20 ล้านเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวรรค์บ้านนา พร้อมนะครับเข้าเลยนะครับ อันชุ่มเขาไปเบิ้งน่ะอย่าพาออกมาจังน้อยสิจุด20 ล้าน
ครับไม่ต้องเคลื่อนมาครับ
ย่างไปย่างมาเดี๋ยวกระจอยก่อนแหละเนาะ
โอ้ ย่างกระจูงเอากันแน่ตอนไปก็คือจูงกันอยู่ เขาสิว่าคบกันโดนได้กันเพราะจูงกันนะ เฮ็ดคือหักคือหอมกันตั้งแต่เริ่มแรกมักกันนะ จูงเอาแขนกันแน่จะย่างนี้จากกัน
อย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไป บ่ตอนหามมาคือเฝ้าไปย่างเข้าใกล้เถอะ
ครับตอนนี้มาหาดื่มน้ำดื่มท่านะครับ อากาศมันร้อน